สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ Kruyoke ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกเลขแบบมีทดนะคะ ซึ่งมีผลลัพธ์ไม่เกินหนึ่งร้อย ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เรามาทบทวนเรื่องการบวกอีกหนึ่งรอบนะคะ การบวกก็คือการนำจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปมาบวกกันนะคะ เพื่อหาคำตอบว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งคำตอบเนี่ยเราจะเรียกว่าผลรวมหรือผลบวกนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องหมายแบบนี้ค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงการบวกนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการบวกวิธีแรกกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการบวกเลขแบบทดแนวนอนกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณครูกำหนดมาให้คือ สิบเจ็ดบวกสิบห้า ค่ะ เราจะบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ในข้อนี้คือเลขเจ็ดกับเลขห้าค่ะ เอาเจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมาห้าค่ะ เจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เราจะใส่สิบสองเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องใส่สองแล้วทดหนึ่งตรงหลักสิบค่ะ ในข้อนี้นะคะ หลักสิบคือเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง เอาหนึ่งบวกหนึ่งก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เราจะใส่สองเลยไม่ได้ ต้องเอาไปบวกกับตัวทดค่ะ มีอยู่สองบวกอีกหนึ่งเป็นสามค่ะ ดังนั้นข้อนี้คือ สิบเจ็ดบวกสิบห้าได้สามสิบสองนั่นเองค่ะ ข้อที่สองกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่สองคุณครูกำหนดมาให้คือ สิบแปดบวกสิบสองค่ะ เราก็จะบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ แปดบวกกับสองค่ะ เอาแปดไว้ในใจชูขึ้นมาสอง แปดและเก้า สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งตรงหลักสิบค่ะ ต่อมานะคะ เอาหลักสิบบวกหลักสิบค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามค่ะ ดังนั้นข้อนี้คือ สิบแปดบวกสิบสองได้สามสิบนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สามต่อกันเลยนะคะ ข้อที่สามคือ ยี่สิบเจ็ดบวกสิบหกค่ะ เราก็บวกหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ เจ็ดบวกหกได้เท่าไหร่มาดูค่ะ เอาเจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมาหก เจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามค่ะ ใส่สามทดหนึ่งตรงหลักสิบค่ะ เอาหลักสิบบวกหลักสิบนะคะ คือเลขสองและเลขหนึ่งบวกกันนะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสี่นะคะ ข้อนี้ตอบสี่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการบวกเลขแบบทดแนวตั้งกันนะคะ เราไปดูโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะเด็กๆ มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ วิธีการบวกแบบแนวตั้งนะคะ คุณครูกำหนดมาให้คือ สามสิบหก บวก ห้า ค่ะ ในข้อนี้นะคะ หลักหน่วยคือเลขหกกับเลขห้าค่ะ ส่วนหลักสิบคือเลขสามนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มมาบวกกันแล้วนะคะ เอาหกไว้ในใจชูขึ้นมาห้าค่ะ หกและเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เราใส่สิบเอ็ดเลยไม่ได้นะคะเราต้องใส่หนึ่งแล้วทดหนึ่งตรงเลขสามในหลักสิบค่ะ สามนะคะ จะไม่มีตัวบวกตรงนี้นะคะ แต่เราจะดึงลงมาเลยไม่ได้ เราต้องเอาไปบวกตัวทดข้างบนค่ะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ ดังนั้นข้อนี้คือ สามสิบหก บวกห้าได้ สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สองคุณครูกำหนดมาให้คือ เก้า บวก สิบแปด ค่ะ เราจะเริ่มบวกกันในหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยคือเลขเก้ากับเลขแปดค่ะ เอาเลขมากไว้ในใจเหมือนเดิมค่ะ เอาเก้าไว้ในใจชูขึ้นมาแปดค่ะ เก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ เอาเจ็ดใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ในหลักหน่วยแล้วทดหนึ่งตรงหลักสิบค่ะหนึ่งในข้อนี้ตรงนี้นะคะ จะไม่มีตัวบวกตรงนี้นะคะ แต่เราจะเอาไปบวกกับตัวทด มีอยู่หนึ่งบวกอีกหนึ่งเป็นสองค่ะ ดังนั้นเก้าบวกสิบแปดเป็นยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อกันนะคะ ข้อนี้คุณครูกำหนดมาให้คือ ห้าสิบเจ็ด บวก สามสิบหก ค่ะ เรามาเริ่มบวกในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หลักหน่วยในข้อนี้คือเลขเจ็ดและเลขหกค่ะ เอาเจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมาหก เจ็ดและแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ะ ใส่สิบสามตรงนี้เลยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องใส่สามแล้วเอาหนึ่งไปทดในหลักสิบค่ะ ในหลักสิบข้อนี้มีเลขห้าและเลขสาม เอาห้าบวกสามค่ะ เอาห้าไว้ในใจนะคะ ชูขึ้นมาสาม ห้าและหก เจ็ด แปด ใส่แปดเลยได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้ เราต้องเอาแปดไปบวกกับหนึ่งที่เป็นตัวทดนะคะ แปดนับต่อไปหนึ่งเป็น เก้านั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ห้าสิบเจ็ดบวกสามสิบหกได้เก้าสิบสามนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนเรื่องการบวกเลขแบบมีทดทั้งแนวตั้งและแนวนอนไปแล้ว คุณครูคิดว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณ Kruyoke ขอตัวลาไปก่อน และเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ